สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
<laughs> วันนี้น้องแก้มก็เลิกโรงเรียนเลยเมลี่ก็ชวนมาไอ้ นั่นขวดจ้ะนี่ พอเลิกโรงเรียนมาเมลี่ก็มาใช้งานเลย นู่นอันนี้จะปลิวไม่รู้ลูก หาไม่ได้หาไอ้ถุงยางหน่อยมาใส่ มาเด้อจ้ามาช่วยเมลี่ก็น้องแก้ม ไอ้ นั่นขวดจ้ะนี่ โลกขวดเนาะจ้ะโลกฉลากออกนี่จ้ะ หลังจากไอ้ปอกนอโจดของน้อง แนนเสร็จแล้วก็มามาเลยชวนพอดีกับน้องเกมมาก็เลยชวนน้องเกมมาไอ้ นั่นขวดเถอะที่น้องโยนั่นแหละจ้ะเขาเอามาจากโรงพยาบาลน่ะจ้ะ วันนี้ น้องแนนก็ได้ สี่กิโลเก้าขีดเด้อจ้ะไม่พอห้ากิโลวันนี้ น้องแก้มไปโรงเรียนเหนื่อยไหม
ยาย ยายบีบเรายายเอามาวางนี่ทำไม
อ้าวยายลืมดินะไม่ใช่เลยเขาบีบมาแต่นู่นนี่ลูก
เลือดน้ำอะไรเนี่ย
หนูก็ดูเลยก็ขวดนะว่าโอ้ฝนมันตกลูกฝนมันตกใส่ยายวางไว้ทางนอกเลยไม่ได้เก็บแล้ว วางทางนอกไปไอ้ดอกเสือเดี๋ยวก็เอาไปซัก
นี่ก็ไม่ไปโรงเรียนที่
อ่ะทำไมเราลูกในวันศุกร์อยู่เลย
ครูครูไป
ไปประชุมนี่
ประชุม
ได้หยุดอีกแหละนี่ โอ
สามวัน้เลย
อ๋อวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ สบายใจน้องแก้มอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ หรือโรงเรียน
ไม่ได้หาถุงมาใส่
ยายท่านหนูแล้วอ่ะ
หืม
ยายท่านหนูแล้วอ่ะ ยายจะบีบขวดหมดเลย
อ้าว ก็ได้เดี๋ยวยายบอกยายจะปาดหนูก็ หลับอาสาปาดเองเนาะ ก็หนูแค่กดแค่นี้ ใส่กดใส่ หนูเป็น เป็นคนบอกกับยายไม่ใช่นี่ว่าหนูจะเป็นคนปาดเองป่ะ
แก้มหนูอุ้ยหนูไหม
อืม
แล้ว
เก็บก็อุ้ยนุ้ยเองเนาะ อืม อืม
อืมโปร่งใส
มาเด้อจะมาเป็นกำลังใจให้ เมลี่ก็ น้องเกมด้วยจ้ะ วันนี้เสียงว่าน้องโยก็มีเวรอีกแล้วว่าจ้ะวันนี้ กลับนู่นแหละจ้ะสองทุ่มแหละจ้ะเลิกสองทุ่มวันนี้ น้องแก้มก็คุยกับ เอฟ ซี ดึงเป็นไร
หนูตั้งใจ
ชวน เอฟซีคุย
หนูกลัวมือหาย
<laughs> หนูตั้งใจหนูกลัวมือหาย <laughs> แค่คุยก็ต้อง ก็หนูไม่ต้องคุยแต่ปากดอกเดลูกไม่ใช่ว่าเอามือคุยเหมือนไรล่ะ นั่นมากลัวมือหายอีก
กลัวเพราะหนูมองกล้องด้วย
ขนาด ทำนี่ยัง ยังแก้มยังปองจะก็กินอะไรอยู่เด้อจ้ะนี่ ยังเพิ่มพลังงานอยู่เลย
เที่ยวมองเขา โอเคเลยนะ
อืมยกตะแคงตะแคงก็ได้ ว่าอันเสียงนั่นเออนั่นดู อืม เออเอาถุงมาทางนี้เด้อจะได้มามานี่ให้ยายยายจะได้ไปใส่เออ เออ
อืม อืมผมหนีแล้ว
นั่งนั่งดีๆนะลูกเออชอบนั่งดีๆนั่งดีๆ ขับเนี่ย อืม อืม
ยายอยากคิดวันนี้ ยาก
เออเอาเถอะนะ ไปดูเถอะ ใครจะทันใครจะไวกว่าน่ะ เดี๋ยวกดพอยายทันก็ว่ายายนั่นก็ได้
ไอ้ขี้โกง
โกงแบบไหนล่ะ
ขวด ขวดใหญ่เยอะมาก
ได้ขนมกีฬามาเมื่อแล้วนี่ไม่เห็นมาแจกยายชิมหนึ่งเว้ยโบเบ
โบเบ
ไม่โบเบไวสบาย
หิว กินเสาร์อาทิตย์หมดเลย
<laughs> หนูหิว
เสาร์อาทิตย์หมดเลย จันทร์อังคารก็หมด
ไม่ยอมหยุดปากหยุดคอนี่
วันนี้กินกับโรงเรียนเขาแจกอีกก็หมด
น่ะ
คนละห่อ เขาแจกคนละห่อ
อืม
ก็เบิด
เบาๆดึงว่าเฮ้อเจ๊กเจ๊กกินเนี่ยดันตะปายยังยังใจไว้ดึงว่า
มันอดไม่ได้
ก็บอกว่าใจเอ้ยอดไว้ใจเอ้ยอดไว้ก็คือ
มันอดภาวนาไม่ได้เจอแล้วก็จะกินเนาะ
<laughs>
อันนี้นะจะขวดน้ำไปโชกอะทำไม่รอ
เออ ร้อยขวดเข้าก็ ร้อยหนองโยแหละจ้ะเขาเจ็บมานี่จากโรงพยาบาลเลยจ้ะ
โอ้ยทำไมไฟฟ้าเด็ก
ร้อยเพื่อนๆเขาก็ช่วยกันเจ็บช่วยอะไรให้ก็จะใส่ถุงมาก็ก็หลายวันแล้วจ้ะแต่ไม่มีก็
หนูกี้เอาหนูกี้ เอาเปลือกไว้ให้ยาย
ไม่มีเวลาได้แกะสักที
ว้ายทำไม มันช็อต
กาวมันเหนียวแล้วลูกมันก็ติดดิ
ไม่อยากให้ขวดน้ำมีกาว
<laughs> มันมีกาวจะทำไงเราเขาก็ต้องติดตราดิ
เนี่ยแบบเนี้ยไม่ต้องมีกาว
อ่า บ้านมะลิก็เลยจะครึมครึมแต่ว่าฝนก็ไม่ตกดอกจ้ะนี่นะ ตอนแรกก็คือเขาจะตกทุกวันเลยจ้ะแต่ว่าก็ไม่มีฝน
ตอนกลางคืนตกตลอด
ตกแล้วแรงไหมเราลูก
เบาๆหย่อม
แค่เลาะและเลาะและ
ๆแต่หนูไม่ชอบเสียง
ฮะ
มันสะดวกหู
โอ้ หน่อยใจอะไรเราหนุนกระโดดลงโต๊ะเลยลูก
ไม่มันปาดเหนียว อืมแล้ว
ตามจริงถ้าหนูเปิดแล้วก็บีบลมมันออกมันก็หมดมันก็ตัด อันนี้จะกาวติดนี่ก็ครับ โอ้ยลมจะมาปิววิววิววิวเดี๋ยวยายเอาไอ้แนวนี่ใส่ก่อนลูก หนูนี่ใส่ขยุกใส่ก่อนโอ้ย
วีวิววีวิว
อืม
ทางหน้าทางหลัง ทางขวาทางซ้าย ใช่ไหม
อืมใช่ ลมมามันก็จะปลิวไปน่ะดิ นั่งดีๆนะนั่นเดี๋ยวบอส แจก เอฟ ซี ดูนั่นน่ะน่ะ
อันนี้ไม่ปาด
อืมเอาขวดแยกออกต่างหาก
อันเนี้ยอันเนี้ยง่ายมากเวลาปาดขวดเนี่ย
ง่ายเลยระวังหนูก็ระวังมือหนูด้วยนะลูก
อุ้ยมันเหมือนอันเนี้ยมันเหมือนแก้กล่องสุ่มเลย เนี่ย
อืม
เรียบร้อยยายเห็นไหมสวยไหม
อืมสวย สวยเหมือนคนปาดเลย
อืม เกลียดตรงนี้เซนไหนครับ
วันนี้เรียนวิชาอะไรทำไมหนู เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
ตอนนี้ หลายผู้ชายเลย
หลายวิชา แล้วหนูตอบตอบได้ไหม
ครูไม่เห็นให้ตอบ
อืม อืมครูให้แต่เขียนนี่
แต่ไม่รู้วันไหนอ่ะต้องเตรียมของไป
ไปทำอาหารอีกนี่
ใช่
หนูกะว่าหนูจะไปทำอะไร
วันนี้ วันอัน ไม่รู้วันอะไรที่จะทำแต่หนูจำเมนูอาหารได้ว่ามีส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียว
เออ
หนูจะให้แม่ทำข้าวเหนียวให้
หนูทำไมไม่รับอาสา ทอดไข่ล่ะจ๊ะ
ไก่
โง่ตำส้มน่ะไหนหนูตำส้มเก่งไม่ใช่นี่เพื่อนให้ไปตำให้
ครู ก็ ก็เพื่อนให้หนูตำก็เอาเอิม ให้หนูเอามะละกอมาสองลูก
อืม
ต้องเอาให้ครูกินก่อน
เออให้ครูชิมดูใช่ไหม
ใช่
ว่าผ่านหรือไม่ผ่านหนูก็เป็นลูกแม่แน่หนูก็ต้อง
ครูจะให้กี่คะแนน
ทำนั่นนะน่ะ หนูก็ต้องทำนั่นดีนะ
เว้นวันที่หนูอยู่กับเพื่อน
ต้องตำอร่อยนะ
บางทีเพื่อนหนูอยากหิวเวลาอยู่บ้าน
อืม
เวลาเพื่อนไปเล่นด้วยหนูก็เพื่อนก็ชวนทำตำสมหนูก็ตำตลอด
อืมเพื่อนชมว่าอร่อยไหม
บางทีเพื่อนหนูบอกว่าอยากกินทุกวัน
อยากกินทุกวัน <laughs> แม่นไหมเนาะ <chuckles> เพื่อน ติดใจฝีมือหรือยังไงดอกก็อยากกินทุกวัน
หนูขยับเข้ามาแหละ
อืม
นี่อันนี้เบนมา
เห็นว่าเขาเปิดแบบเปิดลมออกก็บ้าง อืม ยายก็ปอกหนอนจูดจนเจ็บมือมันแหละน้องเข็มเอง หนูก็ไม่เลิกมาไวๆเว้ย
หนูไปเขียนหนังสือจนปวดมือมา
เขียนแบบไหนน่ะปวดมือ หืม เขียนหนังสือแบบไหนปวดมือ
งานเยอะเยอะ
สงสัยหยุดนานหรอวะเลยงานเยอะ มัวแต่เล่นกีฬาอยู่หลายวันเลยงานเยอะ อ้าวยายก็ไปเอาขยะใส่ไปในนู่นเลย เอฟซีก็นั่งฟัง ยายก็หลานคุยกันอยู่นี่แหละเด้อจ้ะแมรี่ก็ไม่รู้แฮงจะเล่าอะไรให้ฟังได้ ก็ได้แต่ฟังคุยถามหลานไปอย่างนี้ไป
หนูปาดใหญ่หนูปาดไว
เสียงก็ดังดันเนาะนะจ๊ะนี่จักก็ได้ยินนั่นไม่ดอกจ้ะมันบีบขวดน่ะเสียงมันจะดังจ้ะมันจะนั่น
หนูปาดไวกว่า
อ้าวหนูเก่งแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวถุงนึงเดี๋ยวหนูก็ไปหยุกมาอีกนะคะ
นี่หนัง
ก็นะถุงนั้นยังไม่นั่นอีก
ยายหนูมัน
โอ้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 ลมไปแหละ
มันจะต้องชิมหนูก่อนเหรอ
บอบอยาวเลย โอ้โอ้เก็บลมอีกแล้วลูกแล้วหนูก็เอาเอาถุงมันลูกนี่มาด้วยนะลูก
ใช่ไหม
น้องแก้มก็กำลังไปหยุกมาอยู่จ้ะ มีอยู่อีกถุงหนึ่งจ้ะ อืม ฝนจะตกจ้ะอีกไหมน่ะน้องแก้มว้ายถุงปิ๋วไปเลยลูกลมก็เชิงมาแล้วจ้ะจับฝนจะตกไม่ตก โอ้ย <laughs> ยายก็กลัวไม่ถึงเลย เออวางดีๆมาลูก
หนูทำขวดเลย
อืมอันไหนมันอันไหนมันมีน้ำก็นั่นแยกดูก่อนนั่น
ยายเท
เออเทมาลูก
ยายเอา
อืม เอาวางไว้นั่นเลยลูกเทลงมาเลยเออนะ เออนะ หนูไปเอาถุงหล่นมาให้ยายก่อนลูกไป
อืม
เอาขวดออกวางเอาถุงมายายจะได้เก็บอันนี้ใส่ต่างหากลูก เก็บเอาใส่ขยะลูกอันนี้จะได้เอามาใส่ขยะ อันที่ กราเลยกรามัน มา มาแกะแกะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝุ่นเลยหนูทำไมทำกันนั่นเราเดี๋ยวมียายก็เดี๋ยวจับไม่ทัน
ยึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะตกฉะฝนเจ็บหรือเปล่านี่
อ้าวเอาดีกว่าแต่อันนี้มีเปลือก
อืมอันนั้นไว้ตั้งหากลูกแยกไว้ตั้งหาก
อันนี้หนู
อืม อะไรเป็นกระป๋องก็แยกต่างหากนะคะ
อันนี้ง่ายง่าย ใส่
นี่ก็นานขนาดจะชีเมลี่ก็ไม่ได้ขายสักทีดอกจ้ะเพราะว่า ขายตั้งแต่นานทีนึงแหละจ้ะที่นี่ก็กำลังเพิ่งเริ่มเจ็บนี่จ้ะ ยังกำลังจะได้ถุงไอ้กระเจียวเนี่ยโอ้ยถุงไอ้ทำเป็นไอ้นั่นน่ะจ้ะ ขาเขียวที่หยิบถุงใหญ่
ไก่ที่เต็มแล้ว
ไก่จะเต็มแล้ว
โอ้ยายอันนี้เป็นขวน
อืมวางไว้ก่อนเถอะลูกไว้เดี๋ยวเวลาไหนยายจะเออ ขายไว้เวลา
อันนี้ล่ะ
ไว้ แล้วไปรดต้นไม้ก็ได้โอเครดต้นไม้ รดต้นไม้ เนาะอันนี้มีฝาเนี่ยเลย
อืม
เสร็จก่อนเด้อข่อยตกจากฝนเอ้ย
ฝนเอ้ยอย่าตกลงมา
ให้หนูทำเสร็จก่อนลูก
Yes girl.
แต่ว่าลมนั่นก็ลมตุ้มตุ้มแล้วเดี๋ยวก็หมดจะพัดไปหมด
องุ่น
อืม
โอ้ ยาย
อืมเต็มวางไว้นั่นไว้ต่างหาก อืม น้องไปบอกแม่ยาย
บอกเลยแม่บอกว่าเวลาไว้ก็เธอตกแล้ว
อืม อืม เสียงก็จะดังละโกบละกาบแล้วเนาะจากนั้นก็ขวดนี่ดังดี
โอ้
แต่พอตอนเสียงน่ะไม่ค่อยดังหรอกแต่เวลาตอนที่ทำไมอยู่ไกลๆนี่เสียงดังได้ยินชัดชัด
อยู่ใกล้ไกล
แมลี่ก็ว่าแมลี่คุยเสียงดังดังเด้อจ้ะนี่นะ
อืม อืม
อืมมีขวดน้ำหวานด้วย เออ
นกแก้ว
น่ารักเนาะ ขวดแก้วน่ารักดีน่ารักดีเอาอันนี้ยังไม่ได้ปาดเลยลูก ปาดก่อนลูกปาดเลย ปาดเลย อืม คลิปนี้ก็เมลี่กับน้องเกมก็จะขอไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อเมลี่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้ะที่ช่วยดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องเกมแล้วก็แม่น้องเกมแล้วก็ ลูกโยแล้วก็เมลี่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะเมลี่รัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าคิดถึงทุกคนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ